วันนี้ทีมงาน 4T เดินทางมาถึงกำแพงเพชรนะครับแล้วก็เรามาดูแปลงมันสำปะหลังผู้ประสบผลสำเร็จจากการใช้ปิดพัน์ตัวนี้ครับ 4T ที่สวัสดีครับครับสวัสดีครับแนะนำตัวกันให้ผู้ชมด้ครับครับสวัสดีครับผมอรตออรคคำบุญูุบานหัวยางตำบลหนองค้าอำเภอไทรงามกำแพงเพชรครับ เพิ่งใช้โฟีหรือใช้มานานแค่ไหนแล้วครับใช้มานาน2ปีกับเ้าปีที่3นะครับแล้วพี่มาพบหรือรู้จักโฟทีได้ไงครับรู้จกักทางผพจครับหัว oh. พอดีปีนั้นข้าวทำข้าวด้วยทำข้าวด้วยปีนั้นข้าวเป็นหลอดหอมเยอะปีนั้นข้าวเป็นหลอดหอมบัวลงคร oh, <no. S 2> จากที่ว่าจะไถทิ้งแล้วก็ oh. อตัวนี้มาฉีดก็ได้เพิ่มมาอีก ไรนึงก็เกือบเวียนเหมือนกันจากที่ข้างเพื่อนเพื่อนบ้านทิ้งกันหมดแล้วหลังจากนาข้าวพี่ใช้แล้วประทับใจพี่ก็เลยเอามาฉีดที่มันสำปะหลังอีกครับมันสำปะหลังเห็นไหมครับท่านผู้ชมปลูกกี่ไร่นะครับยี่สิบเจ็ดไร่ครับมันของที่พี่ปลูกเนี่ยในอดีตเมื่อก่อนเนี่ยผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับก็ไร่ละสี่ตันไม่เกินห้าตันครับให้ปุ๋ยเยอะไหมสมัยก่อน่อนสมัยก่อนใช้เยอะครับเมื่อก่อนอเมืองก็สองไร่ ปลูกมันครั้งหนึ่งได้หวานกี่รอบก็จะหวานลงพื้นครั้งหนึ่งแล้วก็มาอีกสี่เดือนครั้งหนึ่งครับหนึ่งลูกสองไร่หวานสองครั้งก็คูณสองไปครับนะครับสมมุติถ้าไรยยี่สิบเจ็ดไร่ก็ครั้งหนึ่งก็ตกประมาณสิบกว่าลูกสองครั้งก็สามสิบกว่าลูกอันนั้นคือในอดีตนะครับแต่ผลผลิตก,ก็ยังได้แค่สี่ตันห้าตันเท่าเดิมพี่ขีดครั้งแรกเนี่ยความประทับใจของการใช้พี่เล่าให้ผูกฟังทางบ้านชมนิดหนึ่งครับ ก็ฉีดครั้งแรกก็เจ็ดวันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นจากใบที่มันซีดก็กลับมาเขียว <Wow. S 2> เวลาอีก15วันฉีดทับอีกทีนึงผมฉีดท้าอีกทีนึงก็ตอนนี้ก็ใบเข,เขียวเข้มอย่างที่เห็นข้างหลังนี่ครับแล้วพี่ฉีดยังไงฮะเดือนละกี่ครั้งหรือกี่วันครั้งตอนแรกๆก,ก็15วันครั้งไปนานๆก็ย0วันครั้งนึงอะไรงเงี้ยอ๋อทั้งหมดในหนึ่งฤดูการปลูกเนี่ยพี่ฉีดประมาณกี่ครั้งพอจําได้ไหมครับประมาณ4ี่ห้าครั้ง ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าทราบข่าวว่าพี่ลดปุ๋ยเคมีลงไปเยอะเลยลดเยอะนะครับจากสองสองไร่ต่อลูกก็จะเป็นสี่ไร่ต่อลูกหรือสามไร่ต่อลูกแล้วครับตอนนี้เพราะว่าใบมันเขียวดีแล้วครับแล้วไฮไลท์นะครับตอนที่พี่ขุดมันสำปะหลังเนี่ยมันมันมันเกิดความตื่นเต้นอะไรขึ้นครับทางคนมาขุดเขาเล่ากันปากต่อปากว่ามันของปอปจ ขุดแล้วได้เงินเยอะดีเพลินดีรวมกับเป็นคุ้มค่าแรงหน่อยก็คือขุดแล้วได้เงินเยอะดีคือ,อยังไงฮะได้เพิ่มตันเยอะเขาขุดกันเป็น<อ>ตันก็ได้เหมาเป็นตันนะครับเป็นตันครับถ้ายิ่งจํานวนตันเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ค่าจ้างขุดมากขึ้นเท่านั้นแล้ววันนั้นค่าเฉลี่ยของคุณพี่เนี่ยเมื่อคิดเป็นจํานวนตันต่อไร่เนี่ยดีดกลับมาแล้วมันได้ประมาณเท่าไหร่ก็ตอนนี้ก็เริ่มใช้หมาก็ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดตันค่าเฉลี่ยทั้งหมดนะครับกับ4ตัน5ตันก็ขึ้นมาอีก3ตันอันนี้คือสูงสุดแล้วใช่ไหมเจ็ดตันเจ็ดตันสูงสุดก็ก็เกือบหนึ่งเท่าตัวนะพี่นะเกือบหนึ่งเท่าตัวนะครับพี่มีอะไรฝากบอกเกษตรกร,ร,กรทางบ้านบ้างครับครับเกษตรกรทางบ้านนะครับครับปลูกมันอยากให้คุณภาพได้สูงสูงดีๆแป้งเ เอนส์แป้งเยอะๆต้องใช้ 4T ครับต้องใช้ 4T เท่านั้นนะครับประหยัดเงินด้วยแล้วก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายด้วยครับรับรองเลยว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นแน่นอนร้อเเนะครับขอบคุณครับวันนี้ทีมงาน4ฟทีงลากันไปเท่านี้นะครับแล้วโอกาสหน้าไปที่ไหนเราจะพบกันใหม่สวัสดีครับ ท t ของแท้ต้องน้องเจน 4T เท่านั้นนะคะ